สวัสดีครับมื้อนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับมาส่งรถแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรถเทิร์นเพิ่นนะครับ จะเป็น 4018 นะครับ DT นะครับ <coughs> ตัวนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ เป็นรถเทิร์นเพิ่นก็ได้เทิร์นไปแล้ว50นะครับ18 SP นะครับ ตัวนี้ก็สภาพรถก็ยังสวยนะครับ รถประมาณ 6,000 ชั่วโมง ก็ถือว่าใช้งานหนักไปนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่างามอยู่แล้วครับ สภาพตัวรถนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่ไอ้โซนอำเภอเขื่องในเฮานะครับ ก็คือเก่าแหละครับ ตัวนี้ ออกได้ทุกอำเภอนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ บ่ว่าจะอยู่อำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ตัวก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งรถใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเทิร์นเพิ่นนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจมือสองนะครับ คันนี้ก็น่าจะว่างอยู่นะครับ ในตอนนี้เนาะ <laughs> พร้อมใช้งานคือเก่าครับ ส่วนนี้ก็ได้ โปรโมชั่นดีครับช่วงนี้ ของแถมมากมายหลายอย่าง ครับผม เดี๋ยวพาไปชมรถใหม่เนาะ ตัวนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับเนาะ นี่ครับ มากับอ้ายชายเฮาครับ อ้ายชายสุดหล่อครับ <laughs> เดี๋ยวพามาชมรถใหม่เฮาเนาะ นะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศการส่งมอบครับ ตัวนี้ก็เพิ่นเจิมรถเนาะ งามยามดีครับมื้อนี้
หาเงินมันหมาน
<laughs> อุปกรณ์สามชิ้น
รวยขึ้น รวยขึ้น ได้รวยลง
<laughs> มันๆ ครับ
มันหมาน
ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เด้อครับเด้อ ก็สุดท้ายนี้ก็คือเก่าครับ ฝากช่องนำครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้คลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าก็รอชมอีกคือเก่าครับ ว่าผมจะไปโซนอำเภอใด หรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ
2 ปีกว่าได้ 3 ปีอะ เอาแล้ว